สวัสดีครับ ตอนนี้เกมก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่งอัปเดตเมื่อกี้เนาะ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 0.7.2 นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ดูในหน้า Steam เนี่ย Achievement มันยัง 105 เท่าเดิมนะเขาอาจจะยังไม่เพิ่มเข้ามาเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรที่ปลดล็อกมาใหม่บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวจะค่อยๆเลื่อนเนาะ โอเค Survive 15 minutes with zi 'Assunta อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ ชื่อ assunta โอเค แล้วก็มีทอโรนาบ็อก เอ้อันนี้เป็นน่าจะเป็นไอเทมใหม่นะครับทอโรนาบ็อกเลเวล9ให้ถืออาวุธ 6 ชิ้น แล้วก็ อีโวทีเดียวนะครับ ก็จะปลดล็อก achievement นะ อีกอันหนึ่งในนี้ โอเค มี Coffin ใน Capella Magna อันนี้ก็เป็นด่านใหม่แน่ๆละ Capella Magna นะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าปลดล็อกยังไงนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน Defeat Tina Syria in Capella โอ้ อันนี้น่าจะเป็นบอสนะ ปลดล็อกตัว Hyper Mode เนาะ โอเค แปลว่าด่านใหม่อาจจะเข้ามาเลยนะ ถ้าให้ผมเดาไม่ผิดนะ ยังไม่ได้เปิดดูเหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้มีเล่น Mad Forest 31 นาที ปลดล็อก Arcana นะ Mad Groove ไม่รู้ทำอะไรได้นะครับ แล้วก็เล่นอันโตนิโอ ให้ได้เลเวล99 โอเค มี Arcana 2 ใบ อาวุธใหม่ 1 ชิ้น ตัวละคร 1 ตัว แผนที่ 1 แผนที่นะครับ ใช้ Bloody Tear กับแซคโค 2 อันผสมกันเป็นอาวุธอะไรก็ไม่รู้นะโอเค มีอีโวใหม่นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นอาวุธใหม่ด้วยนะ ไม่ใช่แบบเป็นอาวุธเก่าที่เอามาอีโวนะครับ โอเค เราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะลองเล่นตัว เอาปักนาร่าไหมปักนาร่าก็ดูโอเคนะ อ๋อโอเค ตรงนี้เขามีฟังก์ชันใหม่นะครับ ตรงนี้ที่ให้เปิดปิดไข่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวพอปักนาร่าแบบใส่ไข่ไปด้วยละกัน ด่านใหม่โอเค ด่านใหม่โผล่ขึ้นมาให้เลยนะครับ ชื่อ Capella Magna นะครับ ด่านนี้ก็ 30 นาทีเนาะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะวิ่งไปเก็บมอนที่โรงก่อนนะครับเพราะว่า ทุกครั้งที่เวลามีด่านใหม่ครับเราก็จะมี โรงอยู่เนาะเราก็ มาเก็บฮีโร่ใหม่ก่อนนะครับแล้วก็ ตอนนี้เราก็จะมาทำ achievement ที่เป็น ให้เก็บอาวุธ6อันนะครับแล้วก็ evo นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันevo แบบทีละอันเลยได้ไหมนะหรือว่าแบบว่าต้อง เก็บทุกอันให้ครบก่อนนะครับแล้วก็มา evo ทีเดียวอันนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบอยากลองก็ รบกวนลองให้หน่อยนะครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยเวลาผมเล่นผมก็จะเก็บอาวุธมาทั้งหมดก่อนแล้วก็อัพให้เต็มทุกอันเลยนะครับแล้วผมค่อย กด เก็บกล่องแล้วก็แบบ evo มันทีละอันเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับ แล้วข้อควรระวังของด่านนี้นะครับก็คือ เราจะต้องถ้าสมมติเราจะทำ quest เนี้ยเราจะต้อง evo อาวุธให้ได้ทั้งหมด6ชิ้นข้างบนใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยปัญหาคือเพื่อนๆบางคนสมมติว่า เอาใบไม้เกาะมาหรือเอาแบบตัวคอกแลนเสร็จมาอะไรอย่างเงี้ย คือเราอาจจะ evo ยากกว่าปกติหน่อยนะเพราะว่าเราต้องไปวิ่งเก็บแหวนเงินแหวนทองกับไอ้ลูกศรสีแดงใช่ไหมครับ อันนี้ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมก็ แนะนำว่าตานี้ก็ไม่แนะนำให้เก็บพวก ใบไม้เกาะกับตัว นาฬิกาหยุดเวลานะครับ แล้วข้อควรระวังอย่างที่2นะครับคือมอนของด่านเนี่ยครับช่วงนาทีที่28 29 เป็นต้นไปเนี่ยคือเป็นมอนที่โหดมากโคตรโหดคือ อย่างผมเนี่ยเล่นครั้งแรกใช่ป่ะ คือนี่ก็ตายแบบ เต็ม limit เลยอะครับก็คือแนะนำว่า อาวุธเนี่ยให้เอาอาวุธที่แบบว่า ค่อนข้างมี damage แรงๆหน่อยนะครับอย่างเช่นพวกคาถาไฟแต่คาถาไฟต้องมี arcana เด้งๆด้วยนะหรือไม่ก็แบบว่าขวดน้ำมนต์อะโอเคละ แต่ปืนเนี้ยปืนผม ใจผมคิดว่ามันเบาไปนะคือเนี่ยถ้าจากที่ดูเห็นมาคือแบบว่าแบบ ผมแทบยิงมอนแบบไม่ตายเลยอะไรเงี้ย ก็เพื่อนๆก็ลองคิดดูเอานะครับว่าแบบว่าจะเอาอะไรมาแต่อย่างผมเนี้ยผมคิดว่าอย่างไอ้พวก ตัวเพนทาแกรมอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะเพราะมันต้องรอใช่ป่ะก็อาจจะเอาแบบลองดูเซตที่ผมเล่นแล้วก็ ลองเอาเพนทาแกรมมา แบบอะไรก็ได้มาแทนเพนทาแกรมนะครับที่มันแบบมี damage หน่อยเป็นพวกคาถาเวทหรือพวก อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันมี damage ผมแนะนำพวกนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็อย่าลืมไปปิด ไปลบ power up ไอตัวกะโหลกม่วงด้วยนะครับเพราะว่ากะโหลกม่วงมันทำให้มอนมันอึดขึ้นเนาะถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ได้เก็บกะโหลกม่วงมาใน turn ที่เราเล่นแต่ว่ามันก็ยังมีเอฟเฟกต์อยู่นะครับน่าจะประมาณ 25% อะไรอย่างเงี้ยผมก็แนะนำว่าให้ไปเอากะโหลกม่วงออกก่อนเนาะก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นด่านนี้นะครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นเทคนิคที่เอาไว้สำหรับผ่านด่านใหม่นี้นะครับ ก็ จริงๆยังมีคลิปอีกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้เป็น part ที่1ดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมไม่รู้ยังไม่แน่ใจนะครับว่า part เนี้ยมันปลดล็อก อะไรอย่างอื่นอีกบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เท่าที่ลองดูก็มีเป็นตัวละครใหม่เนาะแล้วก็มีอาวุธ EVO ใหม่ แต่ว่าพวกความลับต่างๆเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่เจอนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว ก็คลิปนี้ก็จะฝากไว้เป็น EP ที่ 1 แล้วกันครับสำหรับ patch 0.7.2 นี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปที่เกี่ยวกับตัว อาวุธที่ EVO ใหม่นะครับ แล้วก็ไอเทมใหม่นะครับ โอเคครับสำหรับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย